สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Tech a Week กันอีกแล้วนะคะ
และวันนี้เนี่ยเราก็มาถึง episode ที่ 10 แล้วนะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าแบบจะมาถึง 10 EP แล้ว
แล้ววันนี้เนี่ยหลิวก็มีข่าวเทคโนโลยีนะคะ มาเล่าให้ฟังนะคะ ซึ่งวันนี้ที่จะเอามาเล่าอ่ะคือมันจะเป็นเรื่องราวของหุ่นยนต์นะคะ ซึ่งพอหลิวไปเจอมาหลิวก็รู้สึกว่าเนี่ยมันน่าสนใจนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังกันนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย และหัวข้อในวันนี้ของเรานะคะก็คือ BEX นะคะ Rideable Goat Robot นั่นเองนะคะ คือ BEX เนี่ยเป็น Humanoid แบบหนึ่งนะคะที่มีรูปร่างเหมือนแพะนะคะ ถ้าเกิดว่าดูในรูปใช่ไหม ถูกออกแบบโดยบริษัทคาวาซากินะคะ ได้รับ inspire มาจากแพะที่มีสายพันธุ์ที่ดุร้ายเลยนะคะ ที่มีถิ่นกำเนิดในแถบภูเขาแถวแอฟริกาแล้วก็ยูเรเชียนะคะ BEX เนี่ยมันก็ปรากฏต่อสายตาชาวโลกครั้งแรกเลยนะคะ ที่งาน ILEX นะคะ ที่จัดขึ้นที่ญี่ปุ่นนะคะ เมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ แล้วก็ทางคาวาซากิเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยได้ทำโปรเจกต์หนึ่งอยู่นะ มีชื่อว่า Robust Humanoid Platform นะคะ หรือว่า RHP นั่นเองซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นแค่ชื่อแพลตฟอร์มนะคะ แต่ว่าหุ่นยนต์ที่อยู่ในแพลตฟอร์มเนี้ยมันจะมีชื่อว่า Karedo นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าอ่านผิดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ซึ่งทางบริษัทคาวาซากิเนี่ยเขาก็ได้ทำการ research เนาะแล้วก็พัฒนาเนี่ยมาเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ปี 2015 แล้ว
แล้วก็ BEX ตัวนี้เนี่ยก็เป็น friend ของโปรแกรมนั้นๆนะคะ เขาบอกมาว่างั้นนะคะ
ค่ะ แล้วก็ที่จะเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นบทสัมภาษณ์นะคะของคุณมาซายุกิโซเบะนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าอ่านผิดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในทีมพัฒนา RPH นี้เนาะแล้วก็คือก่อนหน้านี้หลิวบอกว่ามันมีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งใช่ไหมที่พัฒนามาอีกอะในแพลตฟอร์มเนี้ยที่ชื่อว่าคาเรโดใช่ปะถ้าเกิดว่าทุกคนดูจากภาพใช่ไหมมันจะเป็นหุ่นยนต์ที่มันมีสองขาเหมือนกับมนุษย์เลยเนาะแล้วทีเนี้ยคือเขารู้สึกว่าหุ่นยนต์แบบเนี้ยมันค่อนข้างที่จะพัฒนายากคือด้วยความที่มันเป็น humanoid robot อะมันก็เป็นอะไรที่อเนกประสงค์ใช่ปะทุกคนคือรูปร่างที่เหมือนมนุษย์แล้วหนึ่งใช่ปะแล้วก็ไหนจะความสามารถของมันอีกนะคะที่ต้องพยายามลอกเลียนแบบความสามารถมนุษย์เนาะก็คือพูดง่ายๆว่าสิ่งที่มนุษย์ทำได้อะหุ่นยนต์มันก็ควรจะทำได้แล้วด้วยความที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้การพัฒนามันต้องใช้เวลานานมากๆนะคะ กว่าที่จะสามารถนำไปใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็หุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เขาพัฒนาอยู่เนี่ยหุ่นยนต์ตัวนี้อ่ะมันเป็นหุ่นยนต์ที่สามารถขับเคลื่อนได้ด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่า เขาจะใช้ล้อนะคะในการ move นะคะ และตอนนี้เนี่ยมันก็อยู่ใน phase ที่ว่ามันเป็นการ demonstration test แล้วนะคะ หุ่นตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันใช้เวลาในการพัฒนาเนี่ยไม่นานมากนะคะ เป็น short term นะคะ แล้วทีเนี้ยมันก็มีประเด็นประเด็นหนึ่งที่เขาคิดอะเขาอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าอยากได้หุ่นยนต์ที่มันสามารถเคลื่อนที่ได้บนพื้นผิวที่มันไม่เรียบโดยที่ไม่ต้องใช้ล้อเนี่ยหน้าตาของหุ่นยนต์เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมทางคาวาซากิเนี่ยถึงได้พัฒนาหุ่นยนต์ BEX ตัวนี้ขึ้นมานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่า BEX เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ เขาบอกว่า BEX เนี่ยมันสามารถ look around นะคะ ก็คือสามารถเช็ค instrument ต่างๆ ที่อยู่รอบตัวมันได้นะคะ จากวิดีโอที่ได้มาจากกล้องที่อยู่ในตัวมันอีกทีนะคะ แล้วก็ BEX เนี่ยมันก็เป็น one of humanoid นะคะ robot ที่ใช้สี่ขานะคะในการเดินเนาะ มันจะไม่เหมือน humanoid robot ตัวก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่ว่าไอ้ humanoid robot แบบนั้นอะคือมันจะมี 2 ขาที่ใช้เดินใช่ไหมแล้วก็อีก 2 ขาที่เป็นแขนมันก็จะรวมเป็น 4 เหมือนกันเนาะ แต่ว่าไอ้ตัว BEX เนี่ยคือมันใช้ 4 ขาในการเดินเลยนะคะ แล้วก็มันยังไม่หมดแค่นี้นะคะทุกคน เพราะว่าตัว body ด้านบนหุ่นอะมันไม่ได้ถูก fix ไว้นะทุกคน นั่นก็หมายความว่ามันจะสามารถเอาไป custom เพื่อที่จะให้มันเหมาะกับการใช้งานในพื้นที่ต่างๆ ได้นะคะ ก็เรียกได้ว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะอเนกประสงค์อยู่นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เนี่ยที่นำมาเล่าอ่ะก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ผ่านมาดูคลิปนี้เนาะแล้วก็รู้สึกว่าเออเนี่ยมันน่าสนใจอยากจะไปอ่านดูข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวหลิวเนี่ยจะแปะเอาไว้ให้ด้วยเนาะสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะคะ วันนี้เนี่ยก็ต้องลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย